ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็ รถสองแถวนะครับจุดขึ้นรถสองแถวนะครับ ถ้าต่อมาตอนเช้าแล้วไปเที่ยวภูกระดึงนะครับ ก็เหมารถสองแถวจากนี่เข้าอำเภอนะฮะ หรือว่ามากันหลายคนก็แชร์กันนะฮะอันนี้เป็นป้อมตำรวจนะครับสภ.ภูกระดึงที่ อยู่ตรงนี้นะครับ เลยจุดจุด ศาลาทางหลวงมาหน่อยหนึ่งนี่ก็คือร้านเจ๊กิมนะฮะ อยู่ตรงหน้าผานกเค้าเลยนะฮะ นี่ครับร้านเจ๊กิมนะฮะเมื่อก่อนมีร้านเดียวเด่นสง่านะฮะ นี่ครับ นี่ครับเบอร์โทรร้านเจ๊กิมศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ห้า เก้า นะฮะ แล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยด้วย แล้วฝั่งนู้นเป็นร้าน ร้านกาแฟนะครับ ก็ เป็นภูผากาแฟสดนะครับ ก็เป็นเครือเดียวกัน นะครับ ก็เปิดร้านกาแฟ เอาไว้สำหรับใครอยากนั่งทานบรรยากาศ นะครับ แล้วก็ชมผานกเค้า นะครับ สวยจริงๆครับผานกเค้าเนี่ยผมชอบ ยิ่งตอนเช้าๆมีหมอกมีอะไรเนี่ยสวยมากครับ อ่านี่ก็ร้านเจ๊กิมมีข้าวแกงมีอะไรขายนะครับ อ่านี่ครับปลาเจ๊กิมแล้วก็ จองตั๋วแอร์เมืองเลยได้ที่นี่ด้วยนะฮะ ข้าวได้กับหนึ่งอย่างสามสิบห้าบาทสองอย่างสี่สิบห้าบาทสามอย่างห้าสิบห้าบาท นะครับข้าวเปล่าแล้วก็กลับเป็นจานจานละห้าสิบ อ่าแล้วก็สามารถ จองตั๋วนี่จะอยู่อีกฟากหนึ่งครับ ตรงด้านนี้นะฮะ ก็มีโต๊ะมีอะไรนั่งสำหรับ ใครที่จะ รอรถนะครับ นี่ครับ
เขาก็เห็นเจอเสีย
ที่จำหน่ายตั๋วรถทัวร์นะครับ
ค่ะ จำไม่ได้
จำไม่ได้
สบายดีไหม
สบายดีอยู่ โอ้เดี๋ยวนี้มีมีออฟฟิศ
ส่วนตัว
มีออฟฟิศ
โอ้มีออฟฟิศ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยโต๊ะ
โต๊ะ
เดี๋ยวนี้เป็นออฟฟิศแล้ว
ไม่ได้เจอนานครับ <laughs> แวะมา
อืมเดี๋ยวนี้ร่างกายแข็งแรงไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วใช่ไหม
อ่า อ๋อ ไม่ได้ขึ้นคราวนี้ไม่ได้ขึ้น
เอาไปไหนมาเนี่ย
มาจากนู่นน่ะมาจากทางลาว
เหรอ
เข้ามาจากทางลาวแล้วก็ลงมาเนี่ย
มาฝั่งไหนอ่ะ
ก็มาจากลาวแล้วก็ลงมาอุดรอุดรแล้วก็มารถวังสะพุงแล้วก็มานี่
แล้วจะขึ้นภูกระดึงไหมเนี่ย
จะมา ไม่ขึ้นมาหาเพื่อน
เหรอ
นี่รถ ผานกเค้ากรุงเทพผานกเค้าระยองกิจการขยายใหญ่โต
เดี๋ยวนะ
อย่าลืมนะครับถ้ามาเที่ยวภูกระดึงมาจองตั๋วได้ที่นี่ครับ นะ รับประกันไม่ผิดหวัง
ผมว่าถ่ายวิดีโอเขาบอกให้โทรเราคือบอก
เบอร์โทรเบอร์โทรยังครับนี่ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง แปด สี่ ห้า ศูนย์ หกนะครับเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง แปด สี่ ห้า ศูนย์ หก แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ